มาแล้วพวกเราไปดูไปดูไปดูด้วยกัน มาแล้วพวกเราไปลองไปลองสนุกทุกวัน ก็อยากรู้เยอะๆก็ต้องการคำตอบใครเราจะบอกให้เราเข้าใจ บ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยถึงตัวน้อยเราก็มีพลังคิด บ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยแต่สนุกบ่อยๆก็เก่งขึ้นทุกที
เราไปฝั่งนี้อึ๊บซีเรียล
นี่เอาชามออกก่อน เดี๋ยวฉันค่อยใส่ถั่ว
พอ แป๊บนึงนะ
กรอบแล้วก็หวานนิดหน่อยอ่ะ
ไม่ต้องเยอะมากโอเค
ทุกคนเรามาเล่นเกมใบ้คำกันเถอะ ตินเริ่มก่อนนะ
มันคืออะไรอะ
คอยาว
คอยาวๆอยู่ที่สวนสัตว์
ยีราฟ
ถูกต้อง
ถูกต้อง
เป็นลูกกลมๆ
มีขน
สีแดงๆ
เชอรี่
ไม่ใช่เชอรี่มันไม่มีขน มันเป็นแบบเนี้ย
อย่างเงี้ยแล้ว
กลมๆแล้วก็มีขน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 รอบๆตัว
สีเขียว
อ๋อเงาะ
ถูกต้อง อะไร
เป็น ผลไม้
องุ่น
ถูกต้อง
มัมมัม
ไอ้สัตว์เป็นสัตว์ที่กินเนื้อ สิงโตใช่โย้ยถูกต้องแต่กลับด้านนะ
เออใช่
แล้วก็ตาเราเหรอ ตาฉันแล้วก็ตาเธอเลย
โอ๊ยมันนี่หมดแล้วอ่ะพอถึงตาฉันอ่ะตอนที่กรอบๆมันจะอร่อยกว่ามากเลย
เป็นเพราะนมแน่ๆเลย มันดูดน้ำนมไปเยอะ เราใส่นมนานมากมันเลยนิ่มๆ
ถ้าเกิดเป็นน้ำอื่นเราว่าเราจะนิ่มแบบนี้ โอ้โหหนักมากเลยนะเพื่อนเราเทน้ำ
เราเทนม
เยอะเกิน
พอละมั้งสองช้อนเนี่ย
แต่ของเราเริ่มเหลวแล้วแต่ไม่เหลวมาก
แล้วเราต้องลองทิ้งไว้ก่อน
แก้วนี้จะไม่ใส่ของเหลวอะไรเลยจะใส่แต่ซีเรียล
เดี๋ยวกลับมาดูซิว่ามันจะนิ่มหรือแข็ง ทิ้งดูของเราสิมันนิ่มๆ
โอ้นิ่มแหยง
แก้วน้ำเปล่าของเราซีเรียลมันนิ่มๆเละๆน้ำก็เปลี่ยนสี
ของฉันเป็นนมมันนิ่มเหมือนกันแต่ไม่นิ่มเท่าตินตินนิ่มมากซีเรียลพอโดนน้ำเหลวๆมันก็จะแบนแต่แล้วมันก็จะนิ่มๆอ่ะ
สุดยอดไปเลย
แก้วของเราใส่นมเปรี้ยวไม่มีสีบนนมเปรี้ยวเลยซีเรียลก็ เฉะแฉะแฉะแล้วก็อมน้ำไว้ น้ำมันลดไปนิดนึงด้วยเพราะซีเรียลมันดูดน้ำไปหมดเลยโยเกิร์ตมันเหมือนนิ่มๆอ่ะ อันที่ไม่ใส่อะไรเลยอ่ะดูดิมันก็ยังแข็งกรอบเหมือนเดิมอยู่เลย
ของเหลวทำให้ซีเรียลกรอบๆของเรานิ่มทุกอันเลย แล้วถ้าไม่ใช่ซีเรียลล่ะ เราใส่อันนี้ไป
นิ้วชนะ
พอ
แล้วเขาใส่ก้อนหินแล้วนะ โอเคเอาก้อนหินแข็งเหมือนเดิมเลยอ่ะเนาะ จะใส่ไม้ดีกว่า
ดิงสีตอนแรกสีมันอ่อนๆเพราะแช่น้ำสีมันเข้มๆความนิ่มมันนิ่มลงมากเลยใช่มันอ่อนลง
ใส่ฟองน้ำ
มันนิ่มขึ้นกว่าเดิมนะมันดูดน้ำเข้าไปเยอะเลย ตอนแรกมันแข็งมากเลยมันมีรูเยอะแบบนี้ไงน้ำมันก็เลยเข้าไปได้ ถ้าเราขยายเข้าไปใกล้ๆสิ่งของพวกนี้เราจะเห็นรูเล็กๆเต็มไปหมดเลย พอมาโดนน้ำน้ำก็จะไหลแทรกไปตามรูเล็กๆพวกนี้เข้าไปอยู่ข้างในเลยทำให้ของนิ่มได้นี่เอง
ขอโทษ
อะไรเนี่ย
ก้อนอะไรเนี่ย
มันจิ๋วๆน่ารักน่ารักอ่ะ
ใช่แล้วมันก็เหนียวๆนิดหน่อย
โอ้โหนิ่ม
มันสีใสๆสีทุกสีมันเหมือนลูกบอลจิ๋วๆ
แต่ฉันช่วยเธอนะ ได้
เอานิดเดียวนิดเดียวพอพอพอ พอแล้วครับพอพอ
พอแล้ว
มัน
นิ่มด้วยอ่ะมันเม็ดใหญ่ขึ้นตอนแรกมันเป็นเม็ดจิ๋วหลิวเอง
ใช่ดูอันนี้สิสวยมากเลย
น้ำมันหายไปหมดเลยอ่ะแสดงว่าน้ำมันเข้าไปอยู่ข้างในแน่เลย
ใช่แล้วมันก็มีเม็ดที่รวมตัวกันสวย
ๆก้อนนิ่มๆอันนี้คือดินวิทยาศาสตร์ปลูกต้นไม้ได้สีสวยกินไม่ได้แต่เอามาเล่นสนุกสนุกได้ โอเค มาช่วยกัน ได้แล้ว
โอเค
แต่นี่มันเลยหน่อยๆ
เอาเล่น1 2 3
ไป ลูกมาแล้ว โอ้ การุณาลูกเล็กอ่ะหนึ่งสองไป ลูกใหญ่ เราใส่ลูกเด้งไปก่อนโอ้ ของที่มีน้ำอยู่ข้างใน ก็จะนุ่มนิ่มขึ้นได้ สุดยอดเลย
ผมอยากเป็นนักวิทยาศาสตร์ ผมอยากประดิษฐ์แคปซูลที่ฟื้นคืนชีพไดโนเสาร์ได้ครับ แค่เราเอาแคปซูลไปใส่ในซากฟอสซิลไดโนเสาร์ก็จะฟื้นคืนชีพมาอีกครั้ง มันต้องเจ๋งมากแน่เลยครับ
ใครอยากเป็นนักวิทยาศาสตร์น้อย ยกมือขึ้น ส่งรูปถ่ายแล้วเขียนบอกมาด้วยว่าทำไมถึงอยากเป็นนักวิทยาศาสตร์น้อย หรือการทดลองที่ชื่นชอบ และคอยติดตามชมรูปและเรื่องของตัวเอง ออกอากาศทางรายการบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยกันได้เลย รีบส่งมาทาง Facebook Fanpage บ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยกันเร็วๆนะ
มาแล้วพวกเราไปเราไปเราไปรู้ด้วยกัน มาแล้วพวกเราไปลองไปลองสนุกทุกวัน ก็อยากรู้เยอะๆ